ขึ้นใหม่ จากนั้นในสมัยรัชกาลที่3และรัชกาลที่4ก็มีการสร้างและปรับปรุงเรือพระที่นั่งและเรือประกอบอื่นๆเพิ่มเติม สมัยรัชกาลที่5เป็นช่วงเวลาที่ขบวนเรือพระราชพิธีได้รับความสนใจอย่างมาก มีการสร้างเรือพระที่นั่งใหม่ๆและมีการบูรณะเรือเก่าให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการใช้ขบวนเรือพระราชพิธีในพิธีราชาภิเษก การเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดสำคัญๆและในพิธีต้อนรับราชทูตจากต่างประเทศ การฟื้นฟูขบวนเรือในสมัยรัชกาลที่9ในสมัยรัชกาลที่9ขบวนเรือพระราชพิธีได้รับการฟื้นฟูครั้งใหญ่ โดยมีการบูรณะและสร้างเรือพระที่นั่งและเรือประกอบใหม่ๆเพื่อให้ขบวนเรือพระราชพิธีมีความสมบูรณ์และงดงามยิ่งขึ้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงสนพระทัยในการรักษาศิลปวัฒนธรรมไทยและพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ฟื้นฟูประเพณีขบวนเรือพระราชพิธีขึ้นมาใหม่